มาในช่วงของสนทนาพิรับขับค้าช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าโรคมะเร็งปอดนะหลายคนอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่ามันน่ากลัวนะคะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันสามารถป้องกันได้
ค่ะ
ด้วยการตรวจคัดกรองนั่นเองค่ะรายละเอียดจะเป็นมันเพื่อวันนี้จะได้รวมพูดคุยกับแพทย์หญิงอรวีรัตรสารรังสีแพทย์ประจำโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ตอนนี้นั่งอยู่กับเราในรายการแล้วด้วยต้อนรับท่านเข้าสู่รายการด้วยนะคะ สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ
เราก็เปลี่ยนภาษากันอัตโนมัติเลยนะคะ
ได้เลย
ค่ะ
เป็นภาษากลาง
ค่ะ
หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าฟังถึงคำว่ามะเร็งเนี่ยอาจจะเป็น
อืม
โรคที่น่ากลัวยิ่งมะเร็งปอดอีกอาจจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจด้วยอยากจะถามคุณหมอว่าสาเหตุของโรคมะเร็งปอดเนี่ยมันเกิดจากอะไรคะ
อืม
ค่ะสาเหตุหลักๆเลยนะคะก็คือการสูบบุหรี่อะค่ะ
อื
ถ้าเราสูบบุหรี่เองเนี่ยโอกาสที่เราจะเป็นมะเร็งปอดเนี่ยก็จะสูงกว่าคนทั่วไปถึงประมาณสิบเท่าเลยค่ะ
ม ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้สูบบุหรี่เองแต่ว่าถ้าเกิดคนในบ้านเนี่ย มีคนที่สูบบุหรี่ร่วมด้วยเนี่ยโอกาสก็จะสูงกว่าคนทั่วไปเนี่ยถึงสองเท่าเลย
อืม
ค่ะ นอกจากนั้นก็คืออยู่ในที่ที่มีมลภาวะเป็นพิษทางอากาศนะคะอย่างเช่น
อืม
ต้องเผชิญกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างเงี้ยค่ะ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คือเป็นฝุ่นขนาดเล็กซึ่งได้มาจากการเผาไหม้ค่ะเช่นเผาไหม้โรงงานเผาไหม้จากรถยนต์การเผาป่าเผาหญ้าอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็นอกจากฝุ่นเหล่านี้จะทำให้เกิดการระคายเคืองพวกเยื่อบุต่างๆเยื่อบุตาทางเดินหายใจแล้วเนี่ยก็จะสามารถเข้าไปได้ลึกในทางเดินหายใจเข้าไปในถุงลมของเราได้ค่ะก็สามารถทำให้เกิดโรคถุงลมโป่งพองได้แม้ว่าเราจะไม่ได้สูบบุหรี่และนอกจากนี้มันก็จะเข้าไป
อืม อืม
ในเส้นเลือดฝอยบริเวณถุงลมได้ก็กระจายไปยังส่วนต่างๆของในร่างกายได้อีก
ค่ะ อื
แล้วนอกจากนี้ไอ้ตัว
ม
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันก็จะไปทำให้เกิดการกลายพันธุ์ของยีนได้ก็คือยีน อี จี เอฟ อาร์ แล้วก็ เค แรส ซึ่งไอ้ยีนสองตัวเนี้ยก็จะสัมพันธ์กับการเกิดมะเร็งปอดนะคะ
อ
นอืกจากนี้ก็จะมีการได้รับสารพิษ
ม ค่ะ
เช่น แร่ใยหินซึ่งใช้ ในพวก การอุตสาหกรรมทำผ้าเบรกฉนวนความร้อนนะคะหรือว่าเป็นคนงานทำเหมืองแร่อย่างเงี้ยแล้วก็มีสารพวกสารหนูนิกเกิลโครเมียมอะค่ะ นอกจากนี้คนที่มีโรคปอดอยู่เดิมมีแผลเรื้อรังในปอดนะคะอย่างเช่นเป็นโรคถุงลมโป่งพองหรือว่าเคยเป็นวัณโรคมาก่อนก็จะเสี่ยงกว่าคนทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การที่เรามีประวัติครอบครัวมีคนในบ้านเป็นมะเร็งปอดก็จะมีความเสี่ยงมากกว่าคนทั่วไปค่ะ
อื
อืม
ม
คุณหมอคะแล้วมันจะมีคือโรคมะเร็งปอดมันจะมีกี่ประเภทรวมถึงระยะมันมีกี่ระยะคะ
ค่ะโรคมะเร็งปอดเนี่ยก็คือมีได้หลายประเภทนะคะการตรวจ ที่แน่นอนก็คือต้องเอาชิ้นเนื้อไปตรวจนะคะแล้วก็แต่ละ
ค่ะ
อืม
ประเภทการ ทำนายโรคนี่ก็จะแตกต่างค่ะแตกต่างกันค่ะโดยทั่วไปมะเร็งเราก็จะแบ่งเป็นสี่ระยะค่ะหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม สี่
หนึ่งสองสามสี่มันมีกี่ประเภทคะคุณหมอ ถ้าแบ่งเป็นประเภทมีไหมคะ
มี อ๋อมีค่ะแต่ว่าก็คือต้องเอาต้องเอาชิ้นเนื้อไปตรวจมีมีมีหลายประเภทอีกแยกย่อยอีกต้องเอา
ค่ะ
อ๋อ
ชิ้นเนื้อไปตรวจค่ะ
อืมอย่างเช่นมีประเภทอะไรบ้างคะคุณหมอที่เจอบ่อยๆในปัจจุบัน
อืม
อ๋อเขาก็จะแบ่งเป็น ชิ้นเนื้อเป็นตามตามอันต่างๆมีเซลล์เล็กเซลล์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ อย่างคุณหมอบอกเริ่มต้นว่าสาเหตุหลักๆก็จะมาจากเรื่องของมลพิษภาวะ
อ๋อ
แล้วก็เรื่องของการสูบบุหรี่ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีเรื่องของการสูบบุหรี่ไฟฟ้า หรือแม้แต่คนแก่หลายๆคนอาจจะไม่ได้สูบบุหรี่แต่ว่าเป็นการสูบใบจากอะอย่างบ้านๆอันนี้จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้เป็นมะเร็งปอดได้ด้วยไหมคะ
ค่ะก็จะก็จะเสริมทำให้เป็นโอกาสเป็นมะเร็งปอดมากกว่าคนทั่วไปด้วยค่ะ
อืม
อืมมากกว่าคนทั่วไปอีกนะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะเขาใช้ทีนี้คุณหมอขาสัญญาณที่จะมาเตือนเราว่าจะเป็นมะเร็งปอดเนี่ยมันจะมีอาการยังไงบ้างคะ
อืม
มะเร็งปอดเนี่ยคือถ้าตอนเป็นขนาดเล็กๆเนี่ยก็ยังไม่มีอาการอะไรนะคะแต่
ค่ะ
อืม
ว่าถ้าเกิดเป็นมากขึ้นเนี่ยมันก็จะมีอาการทางปอด
ค่ะ
อาการทางปอดได้ก็ตั้งแต่หอบเหนื่อยนะคะออก
อืม
ออกแรงนิดเดียวแต่รู้สึกเหนื่อย
อืม
อืม
มีเจ็บหน้าอก มีไอไอได้ทั้งไอแห้งไอมีเสมหะไอเป็นเลือดนะคะ ค่ะแล้วก็นอกจากนี้ถ้าเกิดมะเร็งเนี่ยเป็นมากขึ้นมันก็จะลามไปอวัยวะอื่นๆก็จะมีอาการตามระบบอื่นๆค่ะ
อ
อย่างเช่นปืวด
ม
ปวดกระดูกนะคะมีเสียงแหบ มีหน้าบวมแล้วก็พวกเบื่ออาหารน้ำหนักลดอะค่ะ
อืมนี่คือเป็นอาการบ่งบอกในระยะเริ่มต้นเลยที่สามารถจะสังเกตได้ด้วยตนเองแต่
อืม
ใช่แต่ว่า
ทีนี้ค่ะ
แต่ว่าไออาการอันอันหลังที่บอกค่ะที่ลามไปอวัยวะอื่นๆเนี่ยมันก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเกิดจากมะเร็ง
ค่ะ อืม อ
อันนี้ก็คืออยากให้เข้ามารับการตรวจ
ืม
อืม
ดูก่อนนะคะว่าจากอะไร
ก็เลยจะต้องถามคุณหมอเลยค่ะว่าทำไมเราถึงให้ความสำคัญกับการตรวจคัดกรองมะเร็งปอด
ค่ะ
ค่ะ
คะ
ค่ะการตรวจคัดกรองมะเร็งปอดก็คือเราจะหาตั้งแต่ตอนมันเป็นระยะเริ่มต้นระยะแรกๆค่ะยังไม่ไม่ลุกลามไปเยอะเพราะว่า
ค่ะ
พบเร็วรักษาได้ค่ะ
อ
อืมื
เราควรที่จะไปตรวจปีหนึ่งสักกี่ครั้งคะคุณหมอ
ม
คือคือตอนนี้ก็คือที่แนะนำเนี่ยก็คือแนะนำในคนไข้กลุ่มเสี่ยง
แนะนำ ค่ะ
ค่ะ
คนไข้กลุ่มเสี่ยงก็คืออย่างที่บอกว่าปัจจัยหลักก็คือการสูบบุหรี่นะคะ
อืม
ก็คือในคนไข้ที่สูบบุหรี่อายุ ห้าสิบถึงแปดสิบ ปีขึ้นไปแล้วก็สูบบุหรี่มากกว่า ยี่สิบ pack year
อื ม
pack year เนี่ยคำนวณยังไงก็คือเอาจำนวนซองที่สูบต่อวันคูณจำนวนปีที่สูบอะค่ะอย่างเช่นเราสูบหนึ่งซองต่อวันมา
อืม
ยี่สิบ ปีก็คือเอาหนึ่งคูณยี่สิบก็ได้ ยี่สิบ pack year อย่างเงี้ยค่ะ
อื
แล้วค่ะหรือว่าถ้าเคยสูบบุหรี่แต่เลิกไปแล้วก็คือเลิกยังไม่เกิน
ม
สิบห้า ปีก็ถือว่ายังมีความเสี่ยงอยู่เหล่านี้ก็ควรจะไปตรวจนะคะนอกจากนี้ก็คือในคนไข้ที่ มีปัจจัยเสี่ยงตามที่กล่าวมาข้างต้นก็คือ ได้อยู่ในภาวะที่มีมลพิษ
ค่ะ
สูงนะคะแล้วก็มีโรคปอด ถุงลมโป่งพองเคยเป็นวัณโรคปอดมาก่อนหรือว่ามีบุคคลในครอบครัวเหล่านี้ค่ะ
อืม
เป็นมะเร็งปอดค่ะ
เรามีการเขาเรียกว่าตั้งเกณฑ์ของอายุไหมคะอย่างคนที่จะเข้าไปตรวจคัดกรองเนี่ยอายุอย่างน้อยต้องตั้งแต่เท่าไหร่ไปจนถึงเท่าไหร่คะคุณหมอ
ค่ะ
ก็คือแนะนำว่าน่าจะเกิน สี่สิบ ปีค่ะเพราะว่าจะได้ไม่โดนรังสีมากเกินไปค่ะแล้วก็
อื ม
สำหรับคนไข้ที่ตั้งครรภ์ก็ยังไม่แนะนำให้ตรวจนะคะ
อืม
ก็ปกติก็
อืม
ในคนไข้กลุ่มเสี่ยงสูงนี่ก็จะแนะนำให้ตรวจปีละครั้งค่ะ
อืม
ค่ะ คุณหมอคะแล้ววิธีในการตรวจหามะเร็งปอดอะค่ะเรามีวิธีในการตรวจหายังไงบ้างคะ
อ่าก็คือเราก็จะทำภาพดูก่อนนะคะ ก็คืออาจจะได้ตั้งแต่เอ็กซเรย์ปอดหรือว่า
ค่ะ
อืม
เป็นเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ซึ่งตอนนี้เราก็มีเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์โดยใช้รังสีต่ำหรือที่เรียกว่า
ค่ะ
low dose ซี ที อะค่ะ
อืม
ทีนี้อันนี้เราก็จะมาดูก่อนว่าเรามีที่สงสัยเป็นมะเร็งปอดไหมหลังจากนั้นเราก็จะเอาชิ้นเนื้อไปตรวจอะค่ะ แล้วก็คือการวินิจฉัยที่แน่นอนที่สุดก็คือต้องเอาอ่าให้คุณหมอเนี่ยไปดูตรงชิ้นเนื้อที่ตัดมาว่ามีพวกเซลล์มะเร็งอย่างนี้ไหมค่ะ
อืม อืม
อืมก็จะเป็น
แล้วค่อยเริ่มการรักษา
มีกี่วิธีคะหมอแล้วอย่างที่บอกว่าเป็นการตรวจด้วยวิธี
ค่ะ
low dose ซี ที อันนี้เป็นลักษณะยังไงอะคะ
อ่าก็คือใช้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะคะ
อืม
มาตรวจบริเวณทรวงอก
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จะให้ภาพสามมิติ ซึ่งรายละเอียดที่ได้บริเวณเนื้อปอดเนี่ยก็จะดีกว่าการทำเอ็กซเรย์ปอดทั่วไป ซึ่งมันเป็นภาพสองมิติอะค่ะ
อ
แล้วก็
ื ม
การเตรียมตัวตรวจอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ยุ่งยากค่ะ ก็คือไม่ได้ต้องต้องเตรียมตัวตรวจอะไรนะคะ ไม่ต้องงดน้ำงดอาหาร ไม่ต้องเจาะเลือดก่อนตรวจค่ะ
อืม
ก็คือเปลี่ยนเสื้อแล้วก็ขึ้นไปนอนบนเตียงตรวจ
ค่ะ
กั้นหายใจประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีแล้วก็โดยรวมเนี่ยใช้เวลาตรวจทั้งหมดประมาณ
อืม
ห้าถึงสิบ นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ
อืมใช้เวลาไม่นาน
อืม
ค่ะ
ไม่ต้องเตรียมตัวเยอะมากด้วย
ค่ะ
ใช่ใช่
เอาอย่างเดียวคือทำใจให้สบายๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำตามคำแนะนำ
แล้วก็เตรียมกั้นหายใจ
เตรียมใจหายใจ
คุณหมอบอกอะไรก็ให้ทำตามแค่นั้นเอง
ค่ะ
ค่ะ
อืมนะคะ
ค่ะทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าตรวจอ่ะโอเคพบ
อืม
ว่ามีเชื้อหรือว่าอาจจะเป็นมะเร็งปอด
ค่ะ
ค่ะ
จะมีวิธีการรักษายังไงคะคุณหมอ
การรักษานะคะก็คือตอนแรกก็คงต้องเอาชิ้นเนื้อไปตรวจก่อนว่าให้แน่ใจว่าเอออันนี้มันเป็นมะเร็งปอด
อืม
หลังจากนั้นวิธีการรักษาก็มีได้ตั้งแต่การผ่าตัดค่ะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งการผ่าตัดเนี่ยก็ทำให้มีโอกาสหายขาดได้นะคะแต่ว่าการรักษาถัดไปก็คือการฉายแสง
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ถ้ามะเร็งลุกลามมากขึ้นอีกเนี่ยเราก็ต้องให้เป็นยาเคมีบำบัด แต่ว่ายาเคมีบำบัดเนี่ยก็เนื่องจากว่ามันจะให้ไปแล้วมันก็จะกระจายไปตรงอื่นด้วยดังนั้นก็จะมีผลข้างเคียงของอวัยวะอื่นๆได้อีก
อืม
เช่นเบื่ออาหารหรือผมร่วงอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
ค่ะ
อันถัดไปที่ตอนนี้ก็คือถือว่ายังอยู่ในเป็นการรักษาใหม่ๆนะคะก็คือรักษาโดยใช้ภูมิคุ้มกันบำบัด
ค่ะ
ก็คืออันนี้ก็จะไปกระตุ้นพวกเม็ดเลือดขาว
ค่ะ
ทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยจำเซลล์มะเร็งได้ แล้วก็เอาเม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยค่ะไปกำจัดมะเร็ง
อื
อ่าแล้วก็เป็นการรักษามุ่งเป้า
ม
แต่การรักษามุ่งเป้านี่ก็คือต้องตรวจก่อนว่า
ค่ะ
คนไข้คนนั้นให้ยาแบบการรักษามุ่งเป้าได้หรือเปล่าเช่นมีการตรวจยีนนะคะ
ค่ะ
อย่างที่เรียนข้างต้นก็คืออย่างเช่นตรวจยีน อี จี เอฟ อาร์ นะคะซึ่งคนไทยเนี่ยมีการกลายพันธุ์ของยีนนี้เยอะอะค่ะถึง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยในขณะที่คนผิวขาวเนี่ยมีการกลายพันธุ์อันเนี้ยแค่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองอะค่ะคือถ้ามีเราก็ให้ยาในกลุ่มนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื
ค่ะ
ม เป็นวิธีการรักษา
คุณหมอ ใช่ค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าสมสมมติว่าคนที่เป็นอยู่ตอนนี้กำลังดูอยู่ <laughs> อยากให้คุณหมอได้แนะนำค่ะในการดูแลตัวเองระหว่างที่เป็นเป็นโรคนี้รวมถึงถ้าเกิดหลังจากการรักษาแล้วจะต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ค่ะก็อย่างแรกเลยก็คือให้งดสูบบุหรี่ <laughs> แล้วนอกนั้นก็คือทำร่างกายให้แข็งแรงกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ออกถ้า ออกกำลังกายถ้าออกได้นะคะแล้วก็ หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่มี มลภาวะทางอากาศสูงนี่ค่ะ
อื
อืม
ม ทีนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่าในระยะหลังๆ เวลาการเข้าตรวจคัดกรอง เพื่อจะหามะเร็งหรือว่ามะเร็งปอดเนี่ย
ค่ะ
พอเจอแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นในระยะที่ลุกลาม หรือว่าในระยะที่อาจจะหลายคนอาจจะพูดว่าเกินเยียวยา ในในตรงนี้ค่ะคุณหมอมีคำแนะนำให้กับผู้ดูแลหรือว่าผู้ป่วยเองยังไง แน่นอนว่าพอแต่ละคนรู้ว่าปุ๊บ ตัวเองเป็นมะเร็งวิธีการบอกกล่าวรวมถึงการส่งกำลังใจซึ่งกันและกันตรงนี้จะต้องเป็นยังไงคะคุณหมอ
คือเดี๋ยวนี้ต้องเรียนว่ามะเร็งปอดเนี่ยวิทยาการในการรักษาเนี่ยก็ก้าวหน้าขึ้นเยอะค่ะผลการรักษาก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากค่ะ
อืม ค่ะ
อันดับแรกก็คือ อย่าเพิ่งตกใจก่อน
ค่ะ
ค่ะ
เพราะหลายคนพอขึ้นชื่อว่าเป็นมะเร็งปุ๊บก็จะตกใจเลย
ใช่ใช
ใช่ใช่ก็พยายามทำ
่
ร่างกายตัวเองเนี่ยให้แข็งแรงก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็หลังจากนั้นก็มาฟังแผนการรักษาของคุณหมอค่ะซึ่งตอนนี้ก็การรักษาดีๆเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะอะค่ะ
อืม
อืม
คือเอาง่ายๆว่าอย่างที่คุณหมอบอกตั้งแต่เริ่มว่าถ้าเราเริ่มต้นเข้าการตรวจคัดกรองเร็วเนี่ยถ้าเกิดเรารู้เร็วเราก็จะรักษาได้เร็วแล้วก็รักษาได้ทัน
ใช่ ได้ ค่ะ
มากกว่าทีนี้เรื่องของการดูแลสุขภาพหลายคนอาจสมมติว่าไปตรวจคัดกรองแล้วยังไม่เจอในตอนนี้แต่การดูแลสุขภาพเราก็ต้องดูแลอย่างต่อเนื่องจะต้องทำอย่างไรให้ห่างไกลจากมะเร็งปอดคะคุณหมอ
ค่ะ
ค่ะก็งดสูบบุหรี่นะคะแล้วก็อยู่ในที่ที่มีมลภาวะทางอากาศน้อยอ่าพยายามหลีกเลี่ยงการจุดธูปตัวธูปเนี่ยก็คือมีสารก่อมะเร็งเยอะเหมือนกัน
อืม
และนอกนั้นก็คืออ่าอย่าง
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยถ้าเราเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องอาจจะใส่หน้ากากป้องกันฝุ่นนะคะ
อืม
แล้วก็หลีกเลี่ยงการออกกำลังกาย ในกลางแจ้งอะค่ะแล้วก็นอกจากนั้นก็กินอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ออกกำลัง
อืม
ก็ประมาณนี้อืม
กาย
ค่ะ
หลักๆเลยก็คืองดสูบบุหรี่
ใช
งดสูบบุหรี่ใช่อะ
่ แต่คุณหมอบอกว่าการคัดกรองเวลาไปตรวจเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่อาจจะสูบมาเป็นระยะเวลานานหรือว่าแม้กระทั่งกลุ่มผู้สูงอายุ
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าเด็กแล้วก็เยาวชน
อืม อืม
เข้าสู่วงการของการสูบบุหรี่แล้วก็สูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น ตรงนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการเข้าไปตรวจคัดกรองได้ไหมแล้วจะย้ำเตือนน้องๆกลุ่มเจนใหม่นี้ยังไงบ้างคะคุณหมอ
ค่ะคือตอนนี้การศึกษาเนี่ยก็คือ อ่าที่ว่าพบว่าทำให้เกิดความเสี่ยงสูงกว่าคนทั่วไปเลยเนี่ยค่ะก็คือต้องสูบมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรนะคะ
อืม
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 อ่าแต่ว่าก็คืออยากจะให้น้องๆเนี่ยหยุดสูบบุหรี่เหมือนกันเพราะว่าอันนี้มันก็เกิดการระคายเคืองทางเดินหายใจเหมือนกันก็มีโอกาสที่จะเอ่อเสี่ยงสูงกว่าคนทั่วไปอะค่ะ
อ
ค่ะแต่
อืม
ืม
คือถ้าถ้าถ้ากลุ่มนี้เนี่ยก็สามารถเข้ารับการปรึก เข้าพบแพทย์แล้วก็รับการปรึกษาได้ว่าควรจะตรวจหรือไม่อะไรยังไงอะค่ะ
อืม
อื
อืม
ค่ะ
มถ้าเป็นไปได้ก็เนาะ
ใช
ค่ะ
ถ้ารู้ตัวกันตั้งแต่ตอนนี้ก็หยุดสูบซะตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่าอย่าสะสม
่ ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต้มหรือว่าสะสมระยะเวลา
ใช่
ใช่ค่ะ
สูบกันตั้งแต่ สิบแปด ปีไปรู้ตัวอีกทีอาจจะไม่ถึง
อืม
ใช่
สี่สิบ ก็ได้อาจจะรู้ว่าเป็นมะเร็งปอดก่อนถึงอายุ
ค่ะ
สี่สิบ
ใช่ใช่
ที่จะเข้าสู่คัดกรองก็ได้เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณหมอบอกก็คือถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเข้าสู่วงจรของการสูบบุหรี่ดีกว่าก็จะ
ค่ะ
ค่ะ
ปลอดภัยกว่าอยู่แล้วแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าใครมีความสนใจอยากจะเข้าไปตรวจคัดกรองเรื่องของมะเร็งปอดที่โรงพยาบาลจะมีวิธีการติดต่อยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ติดต่อโรงพยาบาลโดยอ่าเป็น add ไลน์ก็ได้ค่ะเป็นไลน์ add นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้บนหน้าจอนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะถ้าเป็นการตรวจโดยทั่วไปคือเราสามารถ walk in เข้าไปที่โรงพยาบาลได้เลยไหมคะหรือว่าจะต้องมีการติดต่อสอบถามจองคิวอะไรก่อนไหมคะคุณหมอ
อ๋อ walk walk in เข้าไปได้เลยค่ะ
ค่ะจะต้องไปที่ไหนบ้างคะคุณหมอแนะนำหน่อยได้ไหมคะ
อืม
อ่าไปที่แผนกอ่าส่งเสริมสุขภาพก็ได้ค่ะหรือว่าถ้าอยากปรึกษาคุณหมอก่อนก็ไปที่อ่าแผนกอายุรกรรมโรคปอดก็ได้ค่ะ
อืม อืม
อืมนี่หลายคน
หรือว่าถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะพูดคุยกับแอดมินก่อนได้นั่นก็คือสแกน คิว อาร์ Code ที่เราขึ้นให้อยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยนะคะอืม
ใช่ค่ะตอนนี้แฟนเพจหลายๆคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ก็บอกว่าข้อมูลเนี่ยเป็นประโยชน์มากเพราะหลายคนอาจจะไม่ได้มองเห็นความสำคัญ
อืม อืม
ของการเข้าไปตรวจคัดกรองตั้งแต่ในระยะเริ่มต้นนะคะมีคำถามจากทางบ้านมาค่ะคุณหมอค่ะถามว่ามีเคสผู้ป่วยเป็นสตรีไม่เคยมีประวัติสูบบุหรี่เลยไม่อยู่ในพื้นที่ฝุ่นแต่พบเป็นมะเร็งปอดยังมีปัจจัยใดที่เป็นสาเหตุของมะเร็งปอดได้อีกคะคุณหมอ
ค่ะ
อืมก็อาจจะประวัติครอบครัวค่ะอืมคือคือต้องเรียนว่าอ่า
อืม
มะเร็งเนี่ยมันเป็นหลายปัจจัยอยู่ร่วมกันนะคะบางคนก็มีประวัติครอบครัวแต่ว่าก็คือบางคนเนี่ยก็เกิดการกลายพันธุ์ของของยีนเลยก็ได้ค่ะโดยไม่ได้อาจจะไม่มีประวัติตรงนั้นก็ได้อะค่ะมันเป็นเป็นหลายปัจจัยร่วมกันคือบางบางรายเราก็อาจจะไม่ได้สามารถหาสาเหตุได้นะคะ
ค่ะ อืม อื
หรือ
อืม
ม
อาจจะเป็นเพราะเหมือนกับไปอยู่ใกล้กับคนที่เขาสูบบุหรี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ได้ค่ะอันนั้นก็คือหรือเราอาจจะเราอาจจะไม่ได้สังเกตหรือว่าอยู่อ่าอยู่ในภาวะที่มีมลภาวะเป็นพิษแต่ว่าเราไม่ได้คืออาจจะไม่ได้สัมผัสได้ว่าตรงนั้นอ่ะมันเป็นเป็นพิษเป็นพิษอะค่ะเพราะว่าเอออย่างนี้ก็ได้ค่ะ
เป็นไปได้ค่ะ ถึงแม้ว่าตัวเขาจะไม่ได้เป็นผู้สูบบุหรี่แต่ถ้าสมมุติว่าคนในครอบครัวมีประวัติการสูบบุหรี่มาเป็นระยะเวลานานคุณหมอมองว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เป็นได้ด้วยไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ได้ค่ะประวัติครอบครัวก็มีส่วนค่ะ
อ๋อทีนี้จะต้องทำยังไงคะคุณหมอมีคำแนะนำไหมคะ
อืม
อ๋อ
ถ้าเราหยุดเขาสูบบุหรี่ไม่ได้เราจะต้องทำไงดีคะ
ดู
<laughs> ก็ต้องหลีกหลีกเลี่ยงอะค่ะก็อย่าไปตอนเขาสูบบุหรี่ก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยง
อืม
ไม่ไม่ไปอยู่ร่วมห้องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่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 ไปรับควันนะคะ
ค่ะ
อ
อืม
อืม
ื
อย่างที่คุณหมอบอกว่า
ม
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยก็มีส่วนเหมือนกัน พี เอ็ม สองจุดห้า จะเข้าไปกระตุ้นโรคสำหรับคนที่เขาสูบบุหรี่อยู่แล้วไหมยังไงบ้างคะ
ด้วยค่ะก็ยิ่งยิ่งเพิ่มโอกาสความเสี่ยง
อืมอืม
อืมเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณหมอบอกคือปัจจัยหลักๆก็คือมาจากเรื่องของการสูบหรือแม้แต่กระทั่งสิ่งแวดล้อมฝุ่น
อืม
พี เอ็ม หรือว่าแม้แต่มลพิษต่างๆแต่ถ้าเกิดใครที่อย่างที่น้องด้าบอกคือหยุดตัวเองสูบไม่ได้ก็อย่าไปสูบใกล้คนอื่นเพื่อที่จะให้เขาไปรับมลพิษหรือรับควันเหล่านั้น
ค่ะ ใช่ใช่
ช่วงท้ายคุณหมอมีคำแนะนำอะไรถึง คนที่สูบบุหรี่เพื่อจะให้เลิกสูบหรือแม้แต่คนที่อยู่ในสภาวะแวดล้อมต่างๆเพื่อจะป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งปอดบ้างคะ
สูบบุหรี่
ก็คนสำหรับคนที่สูบบุหรี่นะคะก็อยากจะให้หยุดสูบเพราะว่าดีทั้งต่อตัวเองนะคะแล้วก็คนรอบข้างนะคะ กว่าที่คนที่หยุดสูบบุหรี่จะมีความเสี่ยง มะเร็งปอดเนี่ยลดลงเท่าคนปกติเนี่ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลามากกว่าสิบปีเลยนะคะดัง
อืม
อืม
นั้นก็อยากให้หยุดสูบบุหรี่เร็วๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ที่มีมลภาวะเป็นพิษสูงๆค่ะถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือก็ใส่ใส่หน้า ใส่แมสใส่หน้ากากนะคะ
แมส
อืม
แล้วก็หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายกลางแจ้งอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเป็น
การออกกำลังกายกลางแจ้งก็มีผลถูกต้องไหมคะเหมือนกับว่าเจอแดดเยอะๆ
ใช่ใช่ ว่ายิ่งสูดใช่เราก็ยิ่งสูด
อ๋อ
โอ้จริงๆเราเข้าใจผิดด้วยเหมือนกันนะบางคน
เข้าไป
อืม
มองว่าไปออกกำลังกายในที่กลางแจ้งจะได้
กลางแจ้งดีกว่า
อ๋อในในที่ที่ที่มีพี
แบบมีอากาศในการแบบสูด
เอ็ม สองจุดห้า ค่ะก็ไม่ควรออก
อืมเพราะมันก็จะเป็นปัจจัย
อืม ถ้าเราจะออกกลางแจ้งเราก็ไปในสวนที่มีต้นไม้เยอะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมหรือว่าถ้าเกิดเล็งดูสภาพอากาศวันนี้แล้วไม่ค่อยสดใสไม่ค่อยโปร่งใสแล้วอาจจะมีฝุ่นเล็กๆมี
ๆค่ะ อืม
ใช่ใช่
ละอองอยู่ก็ให้งด
อืม
ค่ะ
การออกกลางแจ้งดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็ให้ความสำคัญกับการเข้าไปตรวจคัดกรอง
การ กัน ใช่ให้ความสำคัญเข้าไปกับกับการตรวจคัดกรองอะค่ะเพราะว่า
อืม
โรคนี้พบเร็วรักษาได้ค่ะ
อืม
อืม
สุดท้ายคุณหมอได้แนะนำเอ่อเชิญชวนหน่อยค่ะให้มาคัดกรองกันค่ะเชิญค่ะ
เพราะฉะนั้น
ก็อยากให้โดยเฉพาะคนที่มีความเสี่ยงสูงนะคะมาคัดกรอง มะเร็งปอดนะคะโดยเฉพาะการตรวจ low dose ซี ที ซึ่งก็การเตรียมตัวก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะแล้วก็ทำได้ง่ายค่ะ ก็คือตรวจปีละครั้งค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็คือพบเร็วรักษาได้ก็เลยอยากให้มาตรวจกันค่ะ
อีกนิดนึงค่ะคุณหมอค่ะมีคำถามจากทางบ้านมาอีกแล้วคุณจินดาถามว่า
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า หนักมากในตอนนี้จะเป็นโรคปอดไหมคะ
อ่าก็มีโอกาสทำให้เกิดโรคปอดมันก็ ได้ตั้งแต่กระตุ้นพวกภูมิแพ้อะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็มันก็ สัมพันธ์กับการเกิดมะเร็งปอดได้ด้วยค่ะ
นี่นะคะ
อืม
เอาง่ายๆเลยสภาพอากาศตอนนี้เป็นปัจจัยหนุน
ค่ะ
ค่ะ
ที่อาจจะทำให้เกิดโรคมะเร็งได้ เพราะฉะนั้นถ้าฟังว่าเป็นมะเร็งแล้วอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งกลัวนะคะ
อืม
ให้เข้าสู่กระบวนการคัดกรองอยู่ก่อนนะคะ เพราะตอนนี้เรื่องของกระบวนการรักษาก็ทันสมัยรู้เร็วก็สามารถรักษาได้เร็ว
ค่ะ
แล้วก็รักษาได้ทันด้วยเดี๋ยวขึ้น
อืม
คิว อาร์ Code ให้อีกหนึ่งครั้งสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าไปตรวจคัดกรองมะเร็งปอดนะคะ
อืม
ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่เราขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเมื่อสักครู่นี้ได้นะคะ แล้วก็อาจจะไปพูดคุยสอบถามการเตรียมตัวหรือว่าสิ่งที่ต้องนำไปมีอะไรบ้างอะไรยังไงก็สามารถสแกน
ค่ะ อืม ค่ะ
คิว อาร์ Code อันนี้ไปแล้วก็ไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ วันนี้ขอบพระคุณคุณหมอมากค่ะที่มาให้ความรู้แล้วก็คำแนะนำในการดูแลตนเองให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งปอดด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
ค่ะ
และนี่ก็คือทางวัดของพี่ดับขับค้าในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามค่ะสมโอน้องด้าพร้อมด้วยคุณหมอแล้วก็ทีมงานต้องลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ